Que hoje nós nem conversa. Tô decidido e não é à toa
สวัสดีครับ วันนี้โค้ชแซมมี่สอนเตะบอลนะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการสปรินต์การเก็บแรงต้น ของน้องๆนะครับ เพื่อให้มีความรวดเร็วในการ เวลาแข่งขันนะครับ หลังจากที่เราวิ่งประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ให้เราใช้อุปกรณ์ทั้ง สาม ตัวก็คือกรวยนะครับ แล้วก็ลูกฟุตบอล แล้วก็บันไดลิงนะครับทำการสปรินต์ เป็นสเต็ปนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดูหนึ่งรอบนะครับ เริ่มนะครับ
Ela com o popozão, o popozão no ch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 ão. Eu parado no bailão, no bailão, ela com o popozão, e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão
ทำอย่างนี้ซ้ำกันเรื่อยๆนะครับ สักประมาณ สาม เซตนะครับ แล้วก็พัก สิบห้า วินาทีนะครับ